ไป ลูกพี่ไปเทข้าว โอ้ ไปแล้วเว้ย จะปั่นข้าวออกไหมเนี่ยลูกพี่เอ้ย
เอ็กเอ็กเอ็กพอแล้ว พรุ่งนี้จัดหนักจัดเต็มครับ อยากพูดเลย
ใส่จนล้นอุ้มนี้ ไปนี่ออกมา จะได้ปั่นข้าวลงหน่อยครับ หลังจากใส่กระสอบมาหลายครั้ง
พ่อพ่อล่าง ล่างมันเอาลงเลยเดี๋ยวมันสายไฟขาดเลย มันติดทับสายไฟขาดได้นะอาจารย์
กระบอกมัน มันบ่อยู่
นั่นน่ะมันทับสายไฟเจ้า
เลื่อนไปพุ่นอีกมันก็จะพ้นแล้ว
บ่เอาเอาซ้ำนี่แหละ
ใส่สายพานก่อน มันติดบ่ว่าข้างหลังวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
จะปั้นข่าวนี่ต้องใส่สายพานกันบ่
นี่หยังนี่
ลูกเตี้ยมมัน
ฮึแม่นบ่
อืม
อย่างนะ
มึงขันไว้มึงบ่ได้ถอดออก
มันมีตัวล็อกแล้วมันน่ะ
ที่ตกหายได้บัดนี้
อืมเนี่ยมันว่าหายเลย
อ้าว
บ่ต้องย่างกลัวย่างจะได้กับบ่พอ ภายในมื้อนี้
นี่อย่าง ลูกเตะตัวปั้นเข่าตัวหาย
แม่น
อ้าว
อือ
ซื้อมาใหม่นะ
มันบ่มีบอลล็อกเด้บ่
เอ้ามันก็มี อันนั้นมันบ่อยู่บ่
ล็อกนะ
เออ
จักแล้ว อยู่มันก็บ่หายแล้ว
แม่งสายตกหายไปน้อง
มีบูดนิ้วอีก
แล้วปัญหาเกิดขึ้นอีกเรื่องปั้นเขา
ปัญหาเกิดอีกแล้วครับ
โบแมนจะได้เทใส่กระสอบอีกวะเจ้า
เฮ้ยมึง
เห็นต้องห้อย โอ้ โอ้ยปิดกุญแจแล้วอาจารย์นี่ไฟมันติดอยู่นี่
มีแต่แนว
เฮ้ยเจ้ามันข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 ันอยู่
บางเทื่อมันก็หลุด หลุดตกคือกันแหละ
โอ้ยไปดูหม้อหายเสียเนาะบัดนี้เนาะ
โคตรแมงเลย
ว่าสิมาเชื่อมใส่เด้
เรียบร้อย
เชื่อมล็อกไว้
บ่แม่นถอดว่างไว้อยู่โพ้นบ่
บ่ใส่อยู่ของเจ้า
<laughs>
ป่วย
เขาใส่อยู่ให้นั่นเนาะ
ไปย่างหาเบิ่งวะ
เดี๋ยวรีบดูดรถ
น้ำพร้อมแล้ว
น้ำเลยอีพอ เดี๋ยว ไปเฮ็ดบ่วะเข้าเดียว
โอ้
เย็บใจ
มันข้าวบ่ล่ะ
ฮะ
มันข้าวบ่ล่ะอย่างแต่มันบ่ข้าวเดียวนี่แหละ
กระเทียจะไหน
โอ้ยกูละนาย <laughs> เหมือนความสิเว้า
เรื่องหมอหน้ามึงซึมบ่ล่ะ
บ่ซื้อแล้ว
มันดัน
ดันออกมา
อืม
หมด ขี่มอเตอร์ไซค์มาหน่อย
ไปลูกกระเจ้าจอยเบิด
ย่างไปย่างไปใส่เราหลายโอ้
ตัวเนี้ยกูเด้
แล้วตัวลูกเขาเนี่ย
เออ
เก็บเขาอยู่กากระเทียอยู่ผู้เดียวอยู่ โอ้น้ำดันเลยวะ
ไปเดี๋ยวเบิ่ง
บ่เห็น
ไปไปไปเฮ็ด
มันผิดบ่นี้
ลูกเฮ็ดนี่ไป
ลูกก็ไปเฮ็ดเองบ่ยาก
โอ้มันต้องมันต้องมาวัดกันอยู่ตัวนี้เด้อาจารย์
หึ
เจ้ากาถือบ่
เดี๋ยวไปหาบูทก่อนแล้วก็หาเหล็ก ก็ดิ เดี๋ยวหูมาเลยนะ
นั่งว่าเจ้าอยู่อยู่โพ้นนั่นว่าเฒ่ามั้ง
บ่ยากเดี๋ยวมาบ่หอยเอาแก๊สตัดเอาพวก
ไปแล้วเพื่อน <coughs>
เฮ้ยเป็นไอ้เปียกล่ะ
โอ้
เอามาทา มามาทาไว้
เสียหายอยู่
หมด
โอ้ยละเงืด
โทรศัพท์
ไปนับบ่อยู่
โทรศัพท์เนี่ย
นี่กูสินอนดีบัดนี้
ร้อนนั่นตัวเฮ้ยนั่นทับสายไฟได้เข้าเดี๋ยวไปยกขึ้นเอาหยังห้องใช่ไหม
บ่ให้เอาหมอนมานำ
มันยกเด็ดซะมันนะ
บ่เลื่อนมานี่มันก็น่าจะพ้นแล้วเสตะมันก็ถึกน็อตละ
เดินเดินหน้าเลยบ่
ฮะ
เดินเอาเลยรถดีตุก
บ่ต้องเดิน
บ่มันยกเด็ดซะนี่บ่เท่า
ยกแล้วเฮาคนดันเอามันก็ไปดอกเอาแห้งดันเฮาจะดันขึ้นมา
มันยุบลงเนี่ยมันบ่อยู่
ดันแล้วก็เฮาให้มันหอดอันนี้ไหมมันจังบ่ต้องสตาร์ทอีก สายไฟมันขาด เดินสายไฟกับบ่คิดเนาะว่ามันสิ วางท่อใส่หลังรถหลังหยัง
เดินล่างบ่เดินตึก
น่าสิเดินไปตรงจังซี่ไปเลย โอ้
สายไฟ
เก็บมามันต้องเชื่อมให้เลยแหละกันบ่อยากหาย
เชื่อมเว้ากันอยู่มื้อเช้ามันบอกว่าเราต้องเชื่อมเอาแหวนเชื่อมใส่ ว่าแล้วเราไปย่างลองหาเบิ่งบ่เจ้า
แม่น
โอ้ ผมว่ามันตกแต่ให้พี่แล้วนี่ ให้นี่ไม่ให้สิเสร็จแล้วไหม
อืม
มึงเสาก็ใส่อยู่นั่นแหละหุ่มใหม่นะ มันตกเลยเลยใส่พี่ พี่ก็ไปซื้อเนาะที่เกี่ยวหยังหรอกเว้ย
ไปพูดเอ้า
ไม่เดี๋ยวนอนต่อ
ปวดหัวเลยเลยป่า
อุ้มหนึ่งพอดี
ได้อุ้มมีเปิดมาเด้อ
เจ้าได้จะเขียวล่ะ
โอ้ยอยู่กับผมจุกเสือหลายมือละ มือละอุ้ม
<laughs> มือละอุ้ม
เดี๋ยวไปย่างหาเบิ่งอาจจะเห็น
ไปไปรอเพื่อน เจ้าก็จอดรอเพื่อนพี่หนีกัน
เฮ้ย ลูกเตะอยู่นี่ยังไปหายัง ลูกเตะตัวที่มันตัวหาบ่
เอามันใส่น้ำกันมาได้บ่
ตกมึงไหนวะ
นี่เพิ่นยางมาเฮ้ยทางไหนวะ มองเจ้ายางบ่
มันจอดที่ไหนวะ
ตกวางวางกลางอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยเย้
นี่อันเก่ามัน
ย่างเก็บอะไรน้ำก้นซับเลย
อืม คุณ
แม่งลูกปืนมันแตกตัวนี้เช่า
แตก
เออ
เออมันแตกเติมแล้วเนี่ย แต่ว่าเอาใส่ประคองไว้ซื่อ
สมพอแต่เวลามันติดเครื่องขึ้นเวลามันยางมันดังแง เขาว่ามันดังคือจังสายพานนะ
เออเอาใส่ประคองไว้ตัวตัวถึงเลย มันแตกเติมแล้ว
โอ้แตกก็บ่เปลี่ยนใหม่เลย
อะไรใช้ได้ใช้ไปก่อนอันว่า
ตามหาใส่นี่
<coughs> พี่สิหาพ่อเจ้า โมเมนต์หน้าแห่งนะ
ตั้งแต่มือนั้นเขาเกี่ยวไปใบมีดเขาตกหายเนาะมีไอ้ยางน้ำกลนรถเก็บได้มีดรถเท่าสิ ว่าห่วย
ย่างหาอะไรน้ำกลนเพิ่น
อยากอยู่ให้มันเลย
เออแต่มันง่าย
อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
ลูกเตะมันตกหายได้
บ๊ายบายครับ
เตะสายพานนั่นตัวที่เขา
<laughs> คือสีบไดที่เขา
ปึ๊บตรงไหนวะบ่มันจอดอยู่นี่บ่มันเสา
อีกสักข้าวหนึ่งกัน
มันก็มันอยู่ตกอยู่นี่ ใส่เข้มสีตกให้นี่นะที่ตกบันไดแหละ ตกบันน้ำมันแล้วเลยแหละ
นี่ตกใส่วะ ว่ามันก็เกี่ยวรถมันก็เกี่ยวได้ที่ดีอยู่นี่ไหม ที่หาไปวะ
เดี๋ยวพยายาม
ใส่ใส่ตอนตอนอยู่หม้องไหนเจ้า
นี่ใส่อยู่นี่
แล้วใส่แล้วเฮาก็มาเป็นบ่หรือใส่แต่ใส่แต่เช้า
ครับ ใส่แล้วก็มาแล้ว
ต้นใหญ่ใช่ต้นน้อย โอ้ไปเฮ็ดนั่นเคยไปเฮ็ดง่าย ไปเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดงานไหนดิ
โอ้
โอ้ย
ย่างหา เจ้าคือยิย่างหาพ่อเสียตะ
บ่หาก็เฮ็ดจังไดหาแต่พูด เฮ็ดหน้าง่ายน่ะหาเบิ่งหาที่มัน
ใส่เพิ่นมาเกี่ยวร่องกลางนี่บ่ ฮะ
เดี๋ยวตั้งกลางที่ทางเนี่ย
อยู่ไสเนาะ บ่แม่น <laughs> มัน ตกเราเฟี้ยงกบทับนะ คือสิหาบ่เห็น อ่ะพอกันไหมครับ สวัสดีครับ
เลยว่าฮ้อนก็ฮ้อน
โอ้ หาพ่อเซยวะ
เออ
อือ
เออ
อ่า
บ่ไปใส่จับได้บ่
เอาไปใส่เลยโทรบอกแล้วกำลังออกมา
ฮะ
เอาไปใส่
เชื่อมโลดว่าเนาะ
หาแหวนเอาเอาไปใส่ เฮ้ยเพราะว่าเมื่อวานเขาเทศแล้วมันหลุดมันวะเจ้า
นี่ไง
เอาสายเชื่อมไปเชื่อมเลย สายเชื่อมอยู่ไหน
งัดขึ้นโลด
โอ้เพิ่นเมื่อย
โอ
เพิ่นเมื่อ้ยอ่ะ
พวกเมื่อยยังไงเอาหุ่นอย่าเลี้ยวเบิ่งเนี่ยหุ่นให้หน้า
เพิ่น
ห่อนห่อนห่อน
ไหนถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปกับคนรอนะ อี
กินน้ำก็หิวน้ำ คอแห้งเลย
<laughs> โอ้
ยันนี่ก็ได้
เก่งอีหลีตบมือให้ใน เอฟ ซี
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฝากกิน้น้ำก่อนไม่ตก
ตบมือให้เพิ่นนะโอ <laughs>